ฮะ นี่กล้าเหรอ
ตายแน่เลย เราว่าเราติดโควิดว่ะ
นี่คือเรื่องราวของฉัน ในยุคที่โลกใบนี้เต็มไปด้วยสารพัดปัญหา แล้วก็ต้องมาเจอกับอีบ้านี่ ฉันชื่อมายมิน เป็นหัวหน้าห้องม.3/5 ส่วนหมอนั่นชื่อกล้า เป็นนักฟุตบอลของโรงเรียน ก็ตอนนี้สถานการณ์โลกยังน่าเป็นห่วงอยู่ เพื่อให้เข้าวิถี New Normal แม้ประเทศไทยไม่ได้มีตัวเลขผู้ติดเชื้อมากนัก ก็ขอให้ทุกคนสวมหน้ากากอนามัย เฟสชิลด์เว้นระยะห่างทางสังคม เพื่อป้องกันโรคระบาด แล้วก็อย่าประมาทกันนะทุกคน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งหมั่นล้างมือบ่อยๆ พักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ
น่าเบื่อจริง เอาแต่พูดเรื่องเดิมๆ
เฮ้ยเฮ้ยนายน่ะอยู่เงียบๆหน่อยสิ ทำไมไม่ใส่หน้ากาก นายนี่กี่รอบแล้วนะ
ก็ไม่อยากจะใส่อ่ะทำไม
ทำตัวเป็นปัญหาอยู่เรื่อยเลย มันยากอะไรนักหนาฮะ
จะเอาปะล่ะมาดิ
อ้าว ก็มาดิคะ มาเลย มา อาจารย์คะ หนูควรทำยังไงดี คือถึงรู้ว่าเป็นปัญหาแต่ก็ โอเคค่ะ หนูก็เป็นหัวหน้าห้องนี่เนาะ นี่ บอกฉันทีสิ ฉันควรทำยังไงดีอะ
ปล่อยปล่อยมันไปเถอะเฮ้ยกล้ามันก็เป็นแบบนี้นี่แหละ จะได้ไปแข่งระดับภาคแล้วเชียว แต่ก็เพราะว่าโควิด การแข่งขันอะไรต่อมีอะไรก็ถูกยกเลิกไปหมดเลย ถึงจะเห็นอย่างนั้น แต่มันก็พยายามของมันเต็มที่นั่นแหละ
อ๋อเหรอ ขอบใจแล้วกันนะที่บอก
อ่ะหัวหน้าห้อง คิดจะมาสั่งสอนฉันเหรอ จะบอกอะไรให้นะ ฉันน่ะมือก็ไม่ล้าง ไม่เว้นระยะห่าง ไปไหนมาไหนก็ไม่สวมหน้ากากอนามัย เมื่อวานก็เพิ่งจะวิ่งผ่าลมผ่าฝน ตากแดด ไงล่ะ ฝึกซ้อมทุกวัน ฉันจะแสดงให้ดูว่าฉันน่ะแข็งแกร่งขนาดไหน เจ้าโควิดหรือว่าใครหน้าไหนก็เข้ามาเถอะ ไม่เห็นจะเป็นอะไรสักอย่างอ่ะ <laughs>
เดี๋ยวก็ได้ตายหรอก นายไม่กลัวตายได้ไง รู้ไหม ตอนนี้สถานการณ์ทั่วโลกนี่ระดับภัยพิบัติแล้ว ทั้งอเมริกาเอ่ย อินเดียเอ่ย เข้าใจบ้างสิ ว่าโลกนี้ไม่ได้มีแค่นายอยู่คนเดียว เห็นใจคนอื่นที่อยู่ร่วมกับนายบ้าง
บอกให้เห็นใจคนอื่น คนอื่นเคยเห็นใจฉันไหมล่ะ
อะไอ้นี่ ที่มาพูดเนี่ยก็เพราะว่าฉันเป็นหัวหน้าห้องไง ถ้านายติดหรือเกิดอะไรขึ้นมา คนในห้องก็เดือดร้อนกันหมดนะสิ
เฮ้ยไม่ใช่เรื่องนั้น ฉันน่ะหมายถึง ช่างเถอะ ฉันเองก็มีบางเรื่องที่ต้องพิสูจน์ให้คนอื่นเห็น ก็ตามนั้นนั่นแหละ ฉันน่ะแข็งแรงอยู่แล้วไก่แค่โควิดเอ่ยฝุ่นเอ่ยโรคแบบนั้นน่ะเกิดขึ้นกับคนอ่อนแอเท่านั้นแหละทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน <laughs>
เปิดหน้าต่างสักหน่อย อะไรวะเนี่ย เอ๊ะ โทรศัพท์เหรอ ฮะ นี่กล้าเหรอ
ตายแน่เลย เราว่าเราติดโควิดว่ะ
สำหรับการปรับตัวยุค New Normal ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้อะไรๆก็ work from home พวกเราต้องลดการออกไปข้างนอกบ้าน และพยายามอยู่ที่บ้านนี่นะ ก็ลองหางานอดิเรกคลายเครียดทำ ใช้เวลาว่างในการทำสิ่งที่ชอบ หากิจกรรมเล็กๆน้อยๆ เช่นการฝึกทักษะใหม่ๆ ทำอาหาร ปลูกต้นไม้อะไรพวกนี้สำคัญที่สุดคือการเว้นระยะห่าง
เฮ้ย
สวมใส่หน้ากากอนามัย
อะไรวะ
ก็สำหรับก่อนที่จะเข้าคาบแรก มีข่าวมาประชาสัมพันธ์อย่างหนึ่งก็คือ
เฮ้ย กล้า ติดโควิดนะ ไม่ ฉันน่ะแข็งแรงจะตาย จะไปติดโควิดได้ยังไง <coughs> เฮ้ยทุกคน กล้าติดโควิดหนีแล้ว
เมื่อวานบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ต้องมาหยุดดูอาการก่อนนะ
ก็ฉันคิดว่าฉันน่าจะหายนี่นะ เพราะว่าตอนเช้าก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย โถ่เว้ย แฮชแท็กข่าวด่วนทวิตเตอร์อาจพบกลุ่มเสี่ยงนักเรียน วอนให้โรงเรียนปิดโรงเรียนด่วน ตาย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 ต้องกักตัวอีกแน่เลย ทำไงดีเนี่ย เราจะติดไหมวะ
นี่ก็ปิดมาหลายวันแล้ว แต่ว่ายังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยอะ นี่แกเน่ะ อ๋อ ก็ได้ก็ได้ เราเป็นหัวหน้าห้องนี่นะ โหลโหล กล้าอยู่หรือเปล่า
<coughs> ได้อยู่ได้อยู่ โทรมามีอะไร เฮ้ย ฉันไม่ว่างทำอย่างนั้นหรอก ตอนนี้ฉันน่ะกำลังทำตามความฝันอยู่
อ๋อ
ก็บอกแล้วไงว่าฉันน่ะ
เหรอ เฮ้ย แย่แล้ว แล้วหมอนั่นอยู่ไหนอะหมอนั่นอยู่ไหน อ๋อ นึกออกแล้ว เฮ้ย อีเจ้าบ้าเอ้ย เฮ้ย โหล ตกลงเป็นยังไงบ้างอะกล้า
มายมิน เรื่องโควิดนะ ฉันน่ะ
โหล ตกลงเป็นยังไงบ้างอะกล้า
เรื่องโควิดนะ ฉันไปตรวจมาแล้ว ฉันไม่ได้ติดเชื้อ
เฮ้ย จริงเหรอ ไม่เป็นอะไรใช่ไหม
จากผลการตรวจนะ ไม่ได้ติดเชื้ออะไรหรอก เป็นแค่หวัดธรรมดากับอ่อนเพลียน่ะ ก็คืออาจจะหักโหมร่างกายหนักไปหน่อย อะไรทำนองนี้หรือเปล่าครับ ก็ไม่นะครับ อ๋อ เมื่อวานก็เพิ่งวิ่งฝ่าลม ฝ่าฝน ตากแดด ไงล่ะ ฝึกซ้อมทุกวัน จริงๆด้วย สำหรับอาการก็ไม่ได้น่าเป็นห่วงอะไรมาก ก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอ และก็สิ่งสำคัญที่สุดในช่วงนี้ คือเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ที่น่าเป็นห่วง ค่าฝุ่นนะเพิ่มมากขึ้นทุกวันเลยนะ แล้วก็พยายามใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาด้วย แล้วก็อย่าไปตรงถนนที่มีรถเยอะๆกันแล้วกันนะครับ
โอเค นายก็ไม่ได้เป็นอะไรเนอะ ดีแล้ว นึกว่าจะตายซะอีกอะ เฮ้ย ทำไมไม่ไปหาหมอเร็วๆล่ะ ถ้าแบบนี้ถ้าเป็นจริงๆ มันแพร่เชื้อคนอื่นเขาลำบากนะรู้ไหม รู้หรือเปล่าว่าโรงเรียนต้องปิด ต้องมีคนเดือดร้อนอะไรมากมาย เพราะว่านายคนเดียวเลยอะ โอ้ย อีบ้าเอ้ย
ฉันผิดเองล่ะ ฉันขอโทษนะ
ทีหลังน่ะไม่ต้องพยายามอะไรขนาดนั้นก็ได้ รู้แหละว่าเก่ง ถ้าไม่คิดถึงคนอื่น คิดถึงตัวเองบ้างก็ได้ ถ้าตายไปก็คงทำอะไรที่อยากทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ก็จริงอะ ขอบใจนะ
เรื่องอะไรเหรอ
ก็ขอบคุณที่เข้าใจ
ฮะ อะไรอะขนลุกชะมัดอะ คนเรามันต้องปรับตัวกันทั้งนั้นนั่นแหละ เข้าใจมะเข้าใจมะ นายน่ะอย่าลืมโพสต์บอกโรงเรียนด้วยล่ะว่าไม่ได้เป็นอะไรอะอย่าลืมนะ เข้าใจนะ จากนั้นกล้าก็โพสต์ผลตรวจ แล้วก็ได้ขอโทษขอโพยทุกคน ทุกคนก็สบายใจขึ้นเยอะ ไม่นานนักโรงเรียนก็กลับมาเปิดเหมือนเดิม ส่วนกล้าก็หายซ่าไปเลย ก็แบบนี้แหละนะ ทุกคนเองก็มีเรื่องต้องปรับตัว ใช่ ปรับตัว เพื่อให้ใช้ชีวิตในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างมีความสุข